เพชรหมอผีไร่คาถาเวทมนต์แล้วนะครับ อยู่ในป่า
เราจะจุดธูปเก้าดอกนะครับพี่น้องนะ
เพชรหมอผีทำอะไรครับ มันมาดูกัน ทำอะไรนะ ทำอะไรนะอาจารย์ จะทำอะไรนะ
จะขอเจ้าที่เจ้าทางนอนตรงนี้ครับ
อ๋อ
ให้ปลอดภัยครับ
คืออยู่ในป่านี่ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางด้วย
ครับผม
โอเค ว่าไป
นะครับ มาแล้ว
นี่ตรงนี้จอมปลวกครับพี่น้อง จอมปลวกนะ ไหว้จอมปลวกแล้ว ทหารพราน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะริตวานะ มิตตา สะมิตตา ภะทันตา อะวิกขิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริขะระตะเฏ จันตลิกเข วิมาเนทีเป
อาจารย์หมอผี
รัฏเฐ จะ ตะรุหะคาเน เทหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ
อาจารย์หมอผีครับพี่น้อง
เทวา ชะลาสันติเก ยัง ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ขอเชิญเทวดารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ยาลูกหลาน จะขอนอนป่าอยู่ตรงนี้สักวันสองวัน ขอให้ปลอดภัย ภัยอันตรายเข้าใกล้ สัตว์มีพิษอย่าเข้าใกล้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดารักษ์ทั้งหลาย ลูกหลานขอนอนพื้นที่นี้ให้หลับสบาย อย่านอนฝันร้าย ขอให้ดูแลลูกหลานปลอดภัยทั้งหมดเด้อ สาธุ สาธุ
โอ้ แน่นอน หมอผีประจำ จป. นะครับพี่น้อง ไปตรงไหนผีกลัวนะครับ นี่มีการปักธูป มีการถือธูปมาด้วยนะครับ ใส่เป้มานะครับ ปักธูปกี่ดอกครับอาจารย์
เก้าดอกครับ
เก้าดอก ธูปเก้าดอก ขอเลขได้ไหม ขอเลข
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
ได้นะ
ได้
ไหนขอเลขนะคืนนี้นะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ขอเลขหน่อย นี่
โอ้ เด็กเราต้องไปขอต้นไม้ที่ว่าหลายปี